สวัสดีค่ะ นิปปิ่นนะคะ CSF05 อิสรีเขียวประเสริฐค่ะ ก็ปีนี้นะคะ อายุ 24 ปีค่ะ เพิ่งจบจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ สาขาวิชาธุรกิจการบินค่ะ ความสามารถพิเศษนะคะ ก็มีนาฏศิลป์ไทยค่ะ แล้วก็สามารถสื่อสารภาษาจีนได้ค่ะ โดยวันนี้นะคะ นิปปิ่นก็จะมาสอนภาษาจีนสั้นๆ ให้กับทุกคนนะคะ สีโถแปลว่าสระผมค่ะ สีเหลียงแปลว่าล้างหน้า ตั้งชื่อสีหัวหนีแปลว่าชอบคุณนะคะ คิดว่าตัวเองเป็นคนลุยๆง่ายๆค่ะ แล้วก็เป็นคนอ่องๆตลกๆ ไม่ค่อยทันคน แต่แบบพยายามจะทำให้ทันคนก็เลยเวลาอยู่กับกลุ่มเพื่อนเนี้ยก็จะกลายเป็นคนที่แบบโดนแกล้งอยู่บ่อยๆค่ะ ปิ่นคิดว่าเสน่ห์ของตัวเองคือรอยยิ้มค่ะ เพราะว่ามีแต่คนบอกว่ายิ้มแล้วโลกสดใสก็เป็นโลกสดใสในวัย 24 ค่ะ ครอบครัวของนิปปิ่นนะคะ ก็มีทั้งหมด 4 คนค่ะ ถ้ารวมนิปปิ่นไปด้วยก็จะเป็น 5 คนค่ะ ถ้าสนิทกับใครมากที่สุดคิดว่าน่าจะเป็นคุณแม่กับพี่ชายค่ะ ถ้าเป็นคุณแม่ก็จะเป็น feel แบบว่าเหมือนเพื่อนค่ะ ชอบไปช้อปปิ้ง หาของกินอร่อยๆด้วยกัน ส่วนพี่ก็จะเป็นคุยเรื่องแฟชั่น การแต่งตัว พี่ชอบดูนางงามก็ตอนเด็กๆ ทุกคนมีพี่ชายก็อาจจะแบบต่อยมวยใช่ไหมคะ แต่ปิ่นมีพี่ชายที่สอนเดินนางงามตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ก็คือเป็นครอบครัวที่แบบว่าสนิทกันมากๆค่ะ ก็คือเคยพาคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปร้านอาหารที่เขาเจอกันครั้งแรกค่ะ ซึ่งวันนั้นเป็นวันครบรอบแต่งงานของเขา เราก็เลยตั้งใจแบบเซอร์ไพรส์เขา พอเขาได้ไปจริงๆเนี่ยคือเขามีความสุขมากๆ และเราก็แบบภูมิใจกับสิ่งนี้มากๆค่ะ ที่ทำให้เขาสองคนได้แบบระลึกถึงความหลังที่เจอกันตอนหนุ่มๆสาวๆ สิ่งที่ทำให้ครอบครัวเสียใจคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องถ้าสมมติว่าเวลาที่เราดิ่งดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่สนิทกับครอบครัวมากๆ เขาก็จะแบบดิ่งดาวไปกับเราด้วย ก็น่าจะเป็นเรื่องประมาณนี้มากกว่าค่ะ พีคที่สุดในชีวิตคือเคยกินแมลงวันค่ะ คือตอนนั้นนั่งกินขนมกับเพื่อนอยู่แล้วด้วยความที่เราติดเมาส์มอยก็เมาส์มอยไปเรื่อยๆเราก็หยิบขนมมาชิ้นหนึ่งกินปุ๊บเราก็เคี้ยวๆไปด้วยความอร่อย แล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมขนมชิ้นนี้แบบรสชาติมันแปลกๆมันปะแล่มปะแล่มจัง แล้วพอคายออกมามันเป็นตัวแมลงวันค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นน่ะก็คือไม่กินขนมยี่ห้อนั้นอีกเลย เพราะว่ากลัวแบบเผลอกินแมลงวันเข้าไปอีกค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องพีคที่สุดในชีวิตว่าครั้งหนึ่งเคยกินแมลงวัน <laughs> คิดว่า Campus Star นะคะ เป็นพื้นที่เปิดโอกาสให้เด็กที่มีความฝันอยากเป็นนักแสดง ดาราศิลปิน นักร้องพิธีกรนะคะ แล้วก็ปิ่นก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะก็เหมาะกับโครงการนี้เหมือนกัน ถ้าไม่ชอบทางด้านนี้จริงๆอ่ะก็คงไม่มาถึง 3 ปีติดหรอกค่ะ แล้วปีนี้นะคะก็เป็นปีสุดท้ายของนิปปิ่นแล้วด้วยความที่อายุเราจะเกินเกณฑ์แล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะพลาดโอกาสนี้ไม่ได้ก็เลยมาที่ Campus Star 2024 ค่ะ เพื่อคว้าโอกาสนี้ไว้ อยากจะอยู่จุดที่เรามีชื่อเสียงโด่งดังทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศค่ะ เป็นแบบ feel ซูเปอร์สตาร์เก่ง all rounder ทั้งการแสดงนักร้องศิลปินค่ะ แล้วก็อยากเป็นต้นแบบให้กับใครหลายๆคนว่าแบบคนที่มีความฝันอะถึงแม้ว่าเราแบบไม่ได้เก่งมากอย่างเงี้ยแต่ขอแค่เราแบบพยายามเราก็สามารถสำเร็จได้แน่นอนค่ะ ยังไงนะคะก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามนิปปิ่น CSF05 ได้ที่ Campus Star The Reality Series นะคะ ทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 2 นะคะ ทางช่อง MONO29 แล้วก็ฝากติดตามเพื่อนๆอีก 19 คนแล้วก็นิปปิ่นด้วยนะคะ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะ